สำหรับท่านที่เคยใช้ vlookup นะครับ มาแล้วแต่งูปลาปลานะครับ และสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้และสงสัยว่ามันใช้ยังไงนะครับ ใช้ทำอะไรนะครับ มาดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้สั้นที่สุดและเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าสมมุติเรามีตารางแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตารางข้อมูลของเรานะครับ มีรหัสพนักงานนะครับ มีเงินเดือน มี OT นะครับ สิ่งที่เรารู้มาคือรู้แค่รหัสพนักงานนะครับ แต่เราไม่รู้เงินเดือนเขาเนี่ยนะครับ ทีนี้สมมุติว่ามันมีแค่นี้มันก็ง่ายจริงไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นพนักงาน100,000 คนเนี่ยครับ มันก็เลยยากครับ มันก็เลยมีสูตรนี้ขึ้นมานะครับ vlookup เนี่ยใช้ค้นหาในทิศทางแนวตั้งนะครับ V คือ vertical นะครับ ตัว V เนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะค้นหาตามเสาต่างๆนะครับ นี่คือเสานะครับ เสาที่ 1 เสาที่ 2 เสาที่ 3 นะครับเห็นไหมเสาที่ 1 ผมแทนด้วยรหัสพนักงานนะครับ เสาที่2เนี่ยแทนด้วยเงินเดือนนะครับ เสาที่3เนี่ยแทนด้วย OT นะครับ ชั่วโมง OT นะครับ สมมุติว่าผมรู้แค่รหัสพนักงานว่ารหัสพนักงานชื่อ A002 นั่นนะครับ เราจะเอาไปค้นหาข้อมูลนะครับ ให้ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวนี้นะครับสมมติครั้งต่อมานะครับ ผมมีพนักงานมาคีย์ข้อมูลใหม่นะครับ อยากรู้ตัวเองว่าตัวเองฐานเงินเดือนเท่าไหร่นะครับเขาก็คีย์ลงไปแบบนี้นะครับ สมมติคีย์ลงไปเป็น 007 นะครับ A007 สังเกตช่องเงินเดือนนะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะพอผมพิมพ์ A007 เสร็จแล้วกด Enter นะครับ ผลที่ได้ก็คือโปรแกรมเนี่ยจะวิ่งไปหาข้อมูลนะครับ ว่าพนักงานหมายเลข A007 นะครับ คนคนนี้นะฮะมี OT เท่าไหร่ มีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราค้นหาแค่เสาที่2นะครับ เสาที่2ก็คือช่องเงินเดือนเห็นไหมฮะมันก็เลยวิ่งมาแค่ช่องเงินเดือน 21,000 บาทนะครับ มาดูว่าผมทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับเนี่ยนะครับอ่ะโอเค มาลองทำกันดูนะครับอันแรกเลยนะครับ ผมจะสร้างรหัสพนักงานขึ้นมานะครับ เป็นช่องที่ใช้ในการรับค่ารหัสพนักงานนะครับโอเค ผมใส่เป็นรหัสแล้วกันนะครับ รหัสกนงขออนุญาตย่อนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ แบบนี้นะครับต่อมาเป็นช่องเงินเดือนนะครับ ขออนุญาตย่อเป็นงอดอจุดนะครับโอเค รหัสพนักงานเนี่ยนะครับ ผมจะใส่เป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ผมจะใส่เป็นช่องสีฟ้านะครับอันนี้ทำได้ทั้งในชีตของ Google นะครับ และโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ Microsoft Excel ก็ทำได้นะครับ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ สมมุติว่ารหัสพนักงานนะครับ ผมคีย์ไว้เป็นแบบนี้นะครับ ผมคีย์ไว้ A002 นะครับคำตอบที่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะให้โปรแกรมวิ่งไปหาข้อมูลของรหัสพนักงานตรงนี้ในตารางนี้ให้หมดเลยนะครับ วิธีการคือเรากดที่ช่องที่เราต้องการได้ผลลัพธ์นะครับ แล้วกดเท่ากับนะครับ พอเท่ากับเสร็จแล้วนะฮะท่านพิมพ์คำสั่ง vlookup ลงไปนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับเขาบอกให้กดแท็บเพื่อยอมรับนะครับ ว่าจะใช้สูตรนี้ใช่ไหมฮะเรากดแท็บลงไปนะครับ ผมกดแท็บลงไปเรียบร้อยนะครับ มีคำใบ้มานะครับคำใบ้ที่1คือคีย์การค้นหานะครับ ว่าจะค้นหาอะไรนะครับ เราบอกเราค้นหาจากรหัสหมายเลขพนักงาน A002 แล้วก็คลิกไปที่ A002 นะครับ ต่อมาครับจบไป1ตัวนะครับ ต่อมาใส่คอมมานะครับ ต่อมานะครับ ช่วงนะครับ ช่วงคือช่วงของตารางที่เราจะค้นหานะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คอมมานะครับ ต่อมาครับดัชนีก็คือเราจะค้นหาที่เสาไหนนะครับ ระหว่างเงินเดือนกับ OT นะครับ เห็นไหมเสาที่2หรือเสาที่3นะครับ เสาที่1ไม่ใช้นะครับ เพราะเรารู้แล้วนะครับว่า A002 นะเห็นไหมเราจะค้นหาแค่เงินเดือนใช่ไหมฮะเงินเดือนอยู่เสาที่2นะครับ เราก็ใส่เลข2นะครับ คอมมานะครับ ต่อมานะครับ การค้นหาเนี่ยต้องการตรงเป๊ะเลยหรือว่าแบบใกล้เคียงนะครับ ผมต้องการค้นหาแบบตรงเป๊ะเลย ผมใส่เลข0นะครับ มี0กับ1นะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็คำสั่งสุดท้ายนะครับ คือคำสั่งวงเล็บปิดนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ 22,000นะครับ เห็นไหมก็คือพนักงานหมายเลข A002 นี่นะคนนี้นะครับ คนนี้นะครับ มีเงินเดือน 22,000นะครับ เห็นไหมโปรแกรมจะวิ่งไปหาที่เสาที่2นะครับ เสานี้นะครับ คนนี้นะครับนี่เห็นไหมตรงเป๊ะเลยนะครับเรามาลองใช้สูตรนะครับ สมมติว่าเป็นพนักงานหมายเลข A007 นะครับ และ enter นะครับ เห็นไหมครับเงินเดือนจะเปลี่ยนเป็น 21,000นะครับ คือช่องนี้เห็นไหมพนักงานชื่อ A007 มีเงินเดือน 21,000เห็นไหมนะครับ นี่การวิ่งหาเสาที่2เห็นไหมนะครับ สูตรที่ได้จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่นะสูตรที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ เป็นรหัสพนักงานนะครับ ตัวที่2เป็นช่วงของตารางนะครับ ตัวที่3เนี่ยเป็นเสาที่ใช้ในการค้นหานะครับ เสาหรือช่องนะครับ เนี่ยนะครับ หรือคอลัมน์ในคำเดียวกันนะนี่นะในที่นี้เนี่ยผมค้นหาเงินเดือนใช่ไหมครับ ก็เลยใช้เสา2นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเสา3นะครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จะได้ค่า 56 นะครับ มันจะวิ่งไปหาที่ช่อง OT นะครับ ซึ่งเป็นเสาที่3เนี่ย นี่ครับ พนักงานรหัส A007 ใช้เสา3นี่ฮะ จะได้เป็น OT 56 ชั่วโมงเห็นไหมนะครับ จะไม่ได้เป็นเงินเดือนละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือการใช้ vlookup แบบสั้นๆ ง่ายๆ ภายใน 5 นาทีนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ